สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์นะครับผม หากใครเข้ามาแล้วยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม วันนี้จะมาพูดหัวข้อเกี่ยวกับว่า น้ำมันเครื่องปลอมนะครับผม พอดีเจอมากับตัวนะครับผม ตอนเนี้ย ที่มีข่าวแพร่หลายกันมาก็คือจะมีน้ำมันเครื่องแบรนด์ Motul เป็นของปลอมนะครับผม ซึ่งของปลอมเนี่ยมันจะต้องสังเกตที่ขวดนะ เพราะว่ารูปทรงขวดเกณฑ์วัดอะไรมันจะไม่ได้มาตรฐานนะครับผม โดยปกติอ่ะผมจะใช้ที่ร้านอ่ะ Motul 7001 เป็นหลักอยู่แล้วล่ะ แล้วก็จะซื้อร้านที่เขาเป็น dealer กับ Motul โดยตรงอยู่แล้วนะครับผม แต่ทีนี้พอดีมีลูกค้าเขา request มาว่าอยากได้ตัวที่ลองมาจาก 7001 หน่อย แต่เอาเป็นสังเคราะห์แท้นะครับ ผมก็เลยหาจากร้านใกล้ๆบ้าน แล้วก็สั่งเป็นตัว Motul H-Tech 100 มานะครับผม แต่นี้พอของมาส่งเนี่ยมันดันผมแกะออกมาเช็คดูมันดันเป็นของปลอมนะ ของปลอมแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือ เกณฑ์วัดมันนะครับผมจะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับผมว่าเกณฑ์วัดมันจะเอียง เกณฑ์วัดมันจะเอียงไปไอ้นี่ เกณฑ์วัดมันจะไม่ตรงนะครับผมข้างขวด ถ้าของแท้มันจะตรงเลย เพราะเดี๋ยวนี้ QR code บางทีสแกนเนี่ย เขาถึงขั้นทำ URL หลอกขึ้นมาเลยนะ ว่าเป็นของเขาอะไรอย่างนี้นะครับผม พอเราสแกนไปมันก็จะขึ้นว่าเป็นของแท้แหละ แต่มันไม่ใช่เว็บของ Motul นะครับ มันเป็นเว็บอื่นที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อ Copy โครงสร้างเว็บของ Motul ออกมาดีกว่า แต่ทีนี้ทางผมเองก็ได้ส่งคืนไปนะครับผม แล้วก็ได้สั่งใหม่ให้ลูกค้าแล้วนะ เพราะผมจะรักษามาตรฐานแน่นอนนะครับผมของปลอมไม่เติมให้นะ เพราะผมกลัวเดี๋ยวเติมไปแล้ว รถของลูกค้ามีปัญหานะครับผม ก็จะมาเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า หากใครจะซื้อน้ำมันเครื่อง จะต้องลองหาจุดสังเกตดูนะครับผมว่าเป็นของแท้ไหมหรือของปลอม สังเกตที่เกณฑ์วัดนี้ก่อนก็ได้ เพราะของปลอมตอนนี้เขายังทำเกณฑ์วัดได้ไม่เท่ากับของแท้นะครับ มันจะเบี้ยวมันจะเอียงแบบที่รูปที่ผมลงให้ดูนะ หรือเราหาร้านที่เขาเป็น dealer ของ Motul โดยตรงดีกว่า เพราะอย่างอันนี้ที่ผมซื้อมาตอนแรกผมก็นั่งหาอ่านคนเขาก็บอกว่าร้านนี้โอเค ร้านนี้น่าเชื่อถือได้ แต่พอสั่งมาก็เป็นของปลอมนะครับ ผมก็เลยโอเค ไม่งองแงละ ซื้อจากร้านเดิมทุกทีที่ซื้อมาใช้ที่ร้านดีกว่า เพราะร้านที่ผมไปซื้อที่มาใช้ที่ร้านเนี่ยผมซื้อยกลังนะครับผมแต่เนี่ยผมจะซื้อแค่จำนวนเท่าที่จะใช้ให้ลูกค้านะก็คือแค่ 3-4 ขวดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยว่าก็ลองซื้อร้านอื่นดูเผื่อเทียบราคากันอะไรกันแต่ดันมาแล้วเป็นของปลอมนะ ก็รู้สึกเสียเซลล์เหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้ก็แจ้งลูกค้าไปแล้วว่า ได้ของปลอมมาเดี๋ยวสั่งใหม่ให้นะครับผม คือจะไม่ให้ใช้ของปลอมเด็ดขาดใส่ไปไม่รู้รถจะมีปัญหาอะไรไหม จะมีปัญหาต่อความร้อนเครื่องยนต์ลูกสูบเขม่าอะไรพวกนี้นะครับผม เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันได้มาตรฐานแค่ไหนนะหรือเขาเอาน้ำมันอะไรมาเติมลงไปในขวดให้เราเราก็ไม่รู้นะครับ หากใครจะซื้ออะไรยังไง หาร้านที่ได้ความน่าเชื่อถือนะ อันนี้เตือนกันเอาไว้ก่อนนะครับผมหาร้านที่เป็น dealer ของ Motul โดยตรง ร้านที่มีใบรับรองจากทาง Motul อะไรอย่างนี้นะครับผมก่อนสั่งซื้อนะ เพื่อความปลอดภัยต่อรถของเราเองนะครับผม เพราะว่าของปลอมเนี่ยไอเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันใช่น้ำมันเครื่องไหมหรือมันคือน้ำมันอะไรหรืออาจจะเป็นน้ำมันเกรดถูกที่เอามาใส่ในขวดของ Motul นะครับผม ยังไงก็ระวังกันให้ดีๆนะเช็คดีๆเพราะที่ผมบอก QR code เดี๋ยวนี้เขาก็ปลอมเว็บไซต์ของ Motul ขึ้นมา เราสแกนไปมันก็ขึ้นว่าเป็นของแท้แต่จริงๆมันคือของปลอมก็มีนะครับผม ตอนนี้จุดสังเกตง่ายๆก็คือข้างขวดเกณฑ์วัดต้องไม่เอียงจะต้องตรงเป๊ะเลยแล้วจะแค่เส้นบางๆไม่ได้หนาไม่ได้ใหญ่แบบนี้นะครับผม ยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับใครที่สายซื้อออนไลน์ มาเติมเองมาเปลี่ยนเองมาถ่ายเองอะไรอย่างนี้นะครับผมเช็คร้านเช็คข้อมูลเช็ครีวิวเช็คประวัติดีๆนะ เพราะเราก็ไม่รู้นะว่าเติมของปลอมเข้าไปแล้วมันจะส่งผลเสียอะไรต่อเครื่องยนต์ของเราบ้างครับผมเพราะอย่างที่บอกบางคนเติมทีไม่ได้ถ่ายบ่อยบางคนลากไปจน 6,000 7,000 โล บางคนถึง 10,000 โลแล้วค่อยถ่ายนะครับผม ซึ่งมันก็จะค่อนข้างอันตรายต่อรถเราเองนะอาจจะลูกสูบติดเขม่าเกาะจน วาล์วห่างชาร์ปมีปัญหาข้อเหวี่ยงติดอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ยังไงก็ขอให้ระวังกันให้มากๆนะ แต่ถ้าหากใครสนใจมาใช้บริการที่ร้านผมอะไรยังไง ทักมาสอบถามจองคิวในเพจหรือใน LINE Official ได้เลยนะครับผม อยากทำอะไร คุยราคากันก่อนได้เลือกของได้นะครับผมถ้าไม่เอาของที่มีอยู่ที่ร้านสามารถสั่งใหม่ให้ได้นะ อยากทำอะไรนัดจองคิวนัดวันมาก่อนนะพอดีผมติดเลี้ยงลูกนะครับผม วันธรรมดา จันทร์ถึงศุกร์ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปสามารถนัดผมได้นะครับผม เสาร์อาทิตย์นัดได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับ หากใครสนใจจะทำอะไร ทักมาพูดคุย คุยราคาคุยรุ่นรถกันก่อนได้นะทำไม่ทำไม่ว่ากันนะครับผม โอเค ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเกี่ยวกับ น้ำมันเครื่องของปลอม ยังไงก็ระวังกันให้มากๆนะ จะได้ไม่มีปัญหาต่อรถที่เรารักกันนะครับผม เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นของใครผลิต ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นของคนในประเทศทำหรือว่าของคนนอกประเทศทำนะครับผม ระวังดีๆ <laughs> เพราะของยังไงมันผมว่ามันไม่ได้คุณภาพแน่นอนนะครับผม แต่ถ้าผมจะมีการตรวจเช็คทุกครั้งนะครับ ผมจะซื้อจากร้านที่มี เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Motul โดยตรงนะ โอเคครับผม ยังไงผมฝากร้านของผมไว้คร่าวๆประมาณนี้ เนื้อหาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะ ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม ยังไงว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.